สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมถาสถาพรเกื้อสกุลนะครับกับรายการ World Focus นะครับเราเจอกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับสำหรับเรื่องราวข่าวสารสถานการณ์โลกที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเมื่อวานนี้ผมได้พูดถึงเรื่องของการลงทุนนะครับในเอเชียที่อยู่ ต่อเนื่องกับเรื่องของทองคำนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาเพิ่มเติมนะครับว่าวันนี้เนี่ยนอกจากทองคำแล้วสิ่งที่น่าสนใจนั้นการระดมทุนในเอเชียนั้นตอนนี้เขาหันไประดมทุนด้วยสกุลเงินยูโรนะครับแทนที่ดอลลาร์สหรัฐ เรื่องราวดังกล่าวนั้นถูกรายงานโดยสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับบอกว่าเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนั้นกำลังปรับเปลี่ยนการระดมทุนไปยังตลาดอื่นๆนะครับเช่นตลาดยูโรเนื่องจากผลกระทบจากมาตรการกำแพงภาษีและนโยบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นสัญญาณที่ตอกย้ำว่านโยบายของสหรัฐอาจบ่อนทำลายอำนาจของสหรัฐอเมริกาในการระดมทุนระดับโลกนะครับทางด้านเจมิสันเกรียร์ผู้แทนการค้าสหรัฐบอกว่าสหรัฐนั้นให้ความสำคัญกับการมีเสถียรภาพทางการค้ากับจีนแม้จะมีแรงกดดันจากพันธมิตรบางรายให้ใช้มาตรการประสานงานต่อจีนแต่ว่าความเคลื่อนไหวล่าสุดของตลาดทุนเอเชียสะท้อนความพยายามที่จะลดการพึ่งพาดอลลาร์สหรัฐนะครับข้อมูลที่มีการรวบรวมโดยสำนักข่าวบลูมเบิร์กนั้นเปิดเผยนะครับว่าในปีนี้ผู้ออกตราสารหนี้ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกได้เพิ่มการออกพันธบัตรสกุลเงินยูโรเป็นสถิติสูงถึง 23% ของยอดรวมการออกพันธบัตรใน2สกุลเงินหลักนั่นก็คือดอลลาร์สหรัฐกับยูโรซึ่งเพิ่มขึ้นถึง 6% จากปีที่ผ่านมานะครับนอกจากนี้มูลค่าการขายธนบัตรสกุลยูโรโดยบริษัทและรัฐบาลในเอเชียเพิ่มขึ้นถึง 75% ในปีนี้โดยมีมูลค่ารวม 86,400 ล้านยูโรขณะที่ข้อมูลยังชี้ว่าหลายดีลของเอเชียนั้นติดอันดับที่มีการจองเกินมากที่สุดในตลาดตราสารหนี้ร่วมด้วยนะครับนี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจทีเดียวในขณะที่ทางด้านแดเนียลคิมหัวหน้าร่วมฝ่ายการตลาดทุนตราสารหนี้สำหรับเอเชียแปซิฟิกของ HSBC บอกว่าแรงขับเคลื่อนสำคัญคือความจำเป็นในการกระจายความเสี่ยงออกจากการกระจุกตัวของเงินดอลลาร์สหรัฐเขาระบุว่าการทะยานขึ้นของการออกพันธบัตรสกุลยูโรในปีนี้มาจากกลยุทธ์หลายประการที่ลึกซึ้งกว่าการรีไฟแนนซ์ตามปกติการเคลื่อนไหวทางการค้าของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในปีนี้และการกดดันจากธนาคารกลางสหรัฐให้ลดอัตราดอกเบี้ยแม้มีความกังวลเรื่องเงินเฟ้อก็ได้สั่นคลอนความเชื่อมั่นของนักลงทุนในอำนาจนำของดอลลาร์ทำให้นักลงทุนนั้นหันไปพึ่งพา สินทรัพย์สกุลเงินยูโรซึ่งผู้ออกตราสารหนี้ในเอเชียก็ดำเนินการตามโดยการออกพันธบัตรยูโรบอนด์ขึ้นมาทะยานขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการการกระจายความเสี่ยงขณะที่เงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงถึง 11% เมื่อเทียบกับเงินยูโร ในขณะที่ทางด้านเบนหวังหัวหน้าฝ่ายการตลาดทุนตราสารหนี้จีนในต่างประเทศนะครับของ Deutsche Bank AG ก็บอกว่าการลดการพึ่งพาดอลลาร์หรือว่าการกระจายพอร์ตการลงทุนไปยังสกุลเงินที่ไม่ใช่ดอลลาร์เป็นธีมที่เราเห็นในปีนี้ เขาระบุนะครับว่าในช่วงต้นปีเงินยูโรคิดเป็นสัดส่วนเพียงเล็กน้อยของการซื้อขายพันธบัตรในเอเชียแปซิฟิกของ Deutsche Bank แต่ว่าในครึ่งหลังของปีสัดส่วนดังกล่าวเพิ่มขึ้นมากกว่า 10% หรืออาจจะถึง 20% อีกปัจจัยสำคัญก็คือว่าต้นทุนการเงินที่ต่ำลงผู้ออกตราสารหนี้ในเอเชียบางรายสามารถระดมเงินได้ถูกกว่าการใช้ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าสกุลเงินท้องถิ่นของตนเองข้อมูลของบูมเบิร์กชี้ว่าส่วนต่างที่นักลงทุนจ่ายเพื่อแลกเงินยูโรเป็นดอลลาร์อยู่ที่ระดับต่ำสุดในรอบเกือบ 5 ปีแม้ว่าดีลการเงินส่วนใหญ่ยังอยู่ในรูปของดอลลาร์สหรัฐซึ่งการกู้ยืมเงินในสกุลเงินดอลลาร์ของผู้ออกตราสารหนี้ในเอเชียก็เพิ่มขึ้น 29% ในปีนี้แต่ว่าส่วนแบ่งตลาดของดอลลาร์ได้ลดลงนะครับซึ่งบ่งชี้ว่าอำนาจนำของสหรัฐอเมริกาในการระดมทุนอาจกำลังถูกบ่อนทำลายลงช้าๆทางด้านมาตินซูหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของฟูจิสึในญี่ปุ่นบอกว่าการที่สกุลเงินยูโรดึงดูดผู้เข้าร่วมตลาดเอเชียมากขึ้นสะท้อนถึงการปรับเข้าสู่ภาวะปกติหลังจากการขยายตัวของยอดขายพันธบัตรดอลลาร์สหรัฐโดยเขายืนยันว่าเราอยู่ในโลกที่มีหลายขั้วมากยิ่งขึ้น ดีลที่โดดเด่นในตลาดยูโรปีนี้ได้แก่การขยายพันธบัตรสกุลยู ได้แก่การขายพันธบัตรสกุลยูโรมูลค่า 4,000 ล้านยูโรของจีนซึ่งดึงดูดการเสนอราคาเกินกว่า 100,000 ล้านยูโรและการเสนอขายมูลค่า 5,500 ล้านยูโรของ NTT บริษัทโทรคมนาคมยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นซึ่งเป็นการออกตราสารหนี้สกุลเงินยูโรของบริษัทในเอเชียที่ใหญ่ที่สุดในปีนี้ ทางด้านคริส อิโกประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการลงทุนของ AXA Investment Manager ในลอนดอนก็บอกว่ามันทำให้คุณมีตลาดที่กว้างขึ้นในการลงทุนพร้อมกระแสเงินสดจากภูมิภาคที่แตกต่างกันและประเภทบริษัทที่แตกต่างกันโดยเขามองว่านี่คือพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับทางด้านโอเว่นแกลลิมอร์หัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์สินเชื่อเอเชียแปซิฟิกของ Deutsche Bank คาดการณ์ว่าการออกตราสารหนี้สกุลยูโรของผู้ออกตราสารหนี้ในเอเชียก็จะเพิ่มขึ้น 125,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีหน้าซึ่งเพิ่มขึ้นกว่า 20% โดยตลาดเชื่อว่าเสน่ห์ของยุโรปในฐานะแหล่งเงินทุนนั้นยังคงมีอยู่ต่อไปในปีหน้าในขณะที่ทางด้านฝั่งของจีนนั้นก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับว่าตอนนี้ทางด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นต้องการที่จะผลักดันนะครับให้เงินหยวนนั้นกลายเป็นสกุลเงินโลกเต็มรูปแบบนะครับในปีหน้านะครับนั่นก็คือท่ามกลางที่บอกว่าเวลานี้เนี่ยหลายฝ่ายนั้นเมินดอลลาร์สหรัฐมากยิ่งขึ้นนะครับ โอกาสครั้งใหญ่ของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในการยกระดับเงินหยวนเข้าสู่ระดับโลกเต็มรูปแบบนะครับในปีหน้านั่นก็เป็นความผันผวนในยุคของโดนัลด์ทรัมป์สถานะทางการเงินที่ไม่มั่นคงของสหรัฐและค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนแอลงเป็นฉากหลังให้สกุลเงินของจีนนั้นพุ่งทะยานในปีหน้าในช่วงปลายปีนี้ที่กำลังจะสิ้นสุดลงและก็จะย่างเข้าสู่ปีหน้านั้นหนึ่งในคำถามสำคัญที่สุดของเศรษฐกิจและการเงินโลกก็คือทิศทางในอนาคตของเงินหยวนจีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะพร้อมดำเนินการเชิงรุกเพื่อเพิ่มความนิยมของสกุลเงินนี้ในเวทีโลก ในช่วงท้ายของปีนี้มีสัญญาณบ่งชี้ว่าคนวงในของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นอาจจะมีความกังวลว่าเงินหยวนกำลังแข็งค่าเร็วเกินไปโดยเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาธนาคารกลางของจีนนั้นได้กำหนดอัตราอ้างอิงของเงินหยวนอยู่ที่ 1.0733 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของการสำรวจของบลูมเบิร์กถึง 164 ถึง 179 พิฟการกำหนดค่าอ้างอิงในลักษณะดังกล่าวสะท้อนถึงความพยายามของธนาคารกลางจีนนะครับในการส่งสัญญาณไปตลาดเพื่อลดแรงกดดันต่อการแข็งค่าของสกุลเงินหยวนตามหลักเกณฑ์ของธนาคารกลางจีนนั้นช่วงเคลื่อนไหวของเงินหยวนถูกกำหนดไว้ที่2% ในแต่ละด้านและในขณะนี้คาดหวังว่าตลาดจะชี้ว่าสกุลเงินจีนนั้นอาจเคลื่อนไหวในทิศทางที่อ่อนค่าลงซึ่งเป็นทิศทางที่เด่นชัดที่สุดนับตั้งแต่ปี 2022 อย่างไรก็ตามนะครับท่ามกลางความกังวลในระยะสั้นต่อการแข็งค่าที่รวดเร็วเกินไปซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อภาคการส่งออกของจีนกลยุทธ์ระยะยาวของจีนยังคงมุ่งเน้นไปที่การสร้างเงินหยวนให้เป็นสกุลเงินที่ใช้ในการค้าและการสำรองระหว่างประเทศอย่างแท้จริงโดยได้รับแรงหนุนจากสภาพแวดล้อมทางภูมิรัฐศาสตร์และเศรษฐกิจมหภาคที่ไม่เป็นใจต่อดอลลาร์สหรัฐความไม่แน่นอนจากนโยบายการค้าของสหรัฐในยุคของทรัมป์รวมถึงความกังวลเกี่ยวกับหนี้สาธารณะของสหรัฐและค่าเงินดอลลาร์ที่เริ่มอ่อนแรงลงล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่เปิดโอกาสให้เงินหยวนสามารถเจาะตลาดโลกได้มากขึ้นในปีหน้าครับ
Top News ของเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ 5 นะครับ โอกาสนี้จึงอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชม ซึ่งเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ ในบ้านหลังนี้ของเรา สมัครเป็นสมาชิก Top Fan Top Member เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุน Top News แล้วจะได้รับน้ำจิตน้ำใจเล็กๆ น้อยๆจากลูกหลานชาว Top News ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าและบริการต่างๆ แล้วที่พิเศษ เราจะมีของรางวัลจับฉลาก มีทั้งทองคำมีทั้ง voucher ต่างๆ เพื่อเป็นน้ำจิตน้ำใจและได้ร่วมสำหรับการสนับสนุน Top News ต่อไป Top News ยังคงยืนหยัดปฏิบัติภารกิจปกป้องสถาบันหลักของชาติ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์นำเสนอข้อมูลข่าวสารความจริงอย่างจริงใจต่อท่านผู้ชมเช่นเดิมครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ